จ้ะ
ธงชาติ ทั้งหมดตรง ไทยรวมนั้นมีชาติไทย เป็นพระชาติ ประไทยของไทยทุกส่วนโดยคำนองคงไว้ได้ทั้งมวล
อย่าดึงไว้
เนื้อหมา ทาง ที่ไทยนิรันดร์สงบ แพ้ รบไม่ขาดเอกราชชาติพิทักษ์ไทยนาที ฉลาดเลื่อนมุ่งไว้ ไว้ เรื่อง ไทยโย
แขนแนบลำตัวค่ะ นิ่งค่ะ เวลาสวดมนต์พูดดังๆนะคะ
ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สงบนิ่งค่ะ
แอนดี้ อันนี้ ก้มหัวลงค่ะ
หน้าขึ้นค่ะ
น้องขิง
ค่านิยม 12 ประการพร้อมกัน
พูดตามดังๆค่ะ พูดตามดังๆค่ะ ค่านิยม 12 ประการ อนุบาล 3
2 ซื่อสัตย์ เสียสละ อดทนได้
ข้างหลังลูกข้างหลังค่ะ
3 กตัญญูพ่อแม่
นู่นจุดสีแดง
หัวใจ
4 มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา 5 รักษาวัฒนธรรมประจำชาติ 6 ไม่ขาดศีลธรรมศาสนา 7 เรียนรู้อธิปไตยของประชา 8รักษาวินัยกฎหมายไทย 9ปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ
12ใช้คิดอะไร
ให้ส่วนรวม
เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรม เพื่อนไหว้เพื่อนผู้หญิง
หันหน้าไปทางผู้หญิงค่ะ
ขวาหัน
หันหน้าไปทางผู้หญิงลูกหันหน้าไปทางผู้หญิงปาแก้ว
พร้อมหรือยังคะ ยืนตรง
ไม่ตะโกนลูกไม่ตะโกน
หน้าไปคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน กลับที่ได้ลูกไป ลงค่ะนั่งลงนั่งลงค่ะ นั่งลงเหมือนเมื่อวานนี้นะคะนั่งลงยองๆค่ะ
นั่งยองๆลูกนั่งยองๆครับ นั่งยองๆครับ นั่งยองๆลูก นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะปังๆนั่งลงค่ะ
นั่งลงค่ะ บอกให้นั่งลง พีทนั่งลงครับฟอร์ดครับ
นั่งลงค่ะ
ได้ยินไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ได้ลูกนะ ให้พักขาครับ <laughs> ดีไหม ยืนนานๆก็ปวดขาก็ครูให้นั่ง นั่งข้างล่างค่ะคุณฝนฟ้าฝน ฮะ นี่เป็นไงลูกวันนี้วันอะไรคะ อะไรเอ่ยวันนี้ วันพุธเหรอวันอะไรครับ เสาร์อุ้ยวันเสาร์ก็มี วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ พูดพร้อมกันวันพฤหัสบดี พรุ่งนี้ก็ วันศุกร์ใช่ไหมคะวันศุกร์คือวันสุดท้ายของสัปดาห์นักเรียนใส่เสื้อสีอะไรมา ไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ใส่เสื้อสีชมพูที่เราได้ใหม่นะคะ วันนี้มีคนใส่มาผิดด้วยน้องออโต้นั่งลงครับ ของหนูตัวใหญ่ไปต้องสั่งพิเศษมานะครับ ให้มาเลย
เก็บก่อนค่ะน้องแก้มเก็บก่อนค่ะไม่ใช่เวลา
สั่งให้ครับ
ค่ะเก็บก่อน
อ่ะ เช้าเป็นไงคะร้อนไหมคะ ร้อนนักเรียนต้อง ก่อนจะมาโรงเรียนอาบน้ำมาไหม ใครอาบน้ำยกมือขึ้น
ไฟฟ้า
โอ้เก่งมากเลยใครไม่อาบมีไหม ตอนเช้านักเรียนต้องอาบน้ำทุกคนนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราเป็นไง สะอาด สดชื่นใช่ไหม มาถึงโรงเรียนเห็นไหม เหงื่อไหลใครย้อยกัน บางคนก็เล่นมาก ทำให้เหงื่อไหล งั้นตอนเช้าให้อาบน้ำทุกวัน แล้วก็ทานข้าวมาโรงเรียนด้วย บางคนไม่ทานข้าวมา พอมาถึงโรงเรียนเป็นไง หิวไหม หิว ต้องทานข้าวตอนเช้าทุกวันนะคะ แล้วมาถึงโรงเรียนห้ามซื้อของเล่น ของเล่นเห็นไหม ซื้อกันพอคนหนึ่งซื้อปุ๊บ คนที่สองซื้อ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 ตามกัน มีประโยชน์ไหมคะของเล่น ไม่มีประโยชน์กินได้ไหม ไม่ได้ แต่เธอก็ซื้อกัน ซื้อของกินดีกว่าใช่ไหมลูก บางคนไม่ซื้อเลย แต่บางคนก็ชอบซื้อทุกวันอ่ะ ซื้อมาอวดเพื่อนเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนก็ซื้อตาม นี่คือเรื่องแรกนะ ต่อไปเรื่องความสะอาดของห้องน้ำเมื่อวานนี้นะ ห้องแรกคือห้องของใคร ห้องของคุณครู ห้องที่สองห้องใครลูก ของผู้ชาย ห้องที่สามห้องผู้หญิง แต่ปรากฏว่าห้องใครสกปรกที่สุด ผู้ชาย เมื่อวานนี้คุณครูเอเดินไป น้ำนี่เหลืองเหม็นจนแสบจมูกเลย แสดงว่าผู้ชายเป็นคนสกปรกใช่ไหม เป็นไงน้ำหมด บางคนน้ำหมด ฉี่ปุ๊บเดินออกมาเลย ได้ไหมลูก หลังต้องทำโทษแล้วนะพวกผู้ชายเนี่ย เหม็นที่สุดคือห้องผู้ชาย ผู้หญิงเขาสะอาดอยู่ นี่มีสองเรื่องนะคะ ยืนตรง ออกกำลังกายกัน พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วก็ยืนค่ะน้องกันยืนตรงค่ะ ยืนขึ้น ยืนขึ้น
อ้าว ขยับตา ขยับขาค่ะ
สูงสูง ซอยเท้าลูกซอยเท้าโอ้เก่งมากเลย ทำให้ถูกจังหวะ ซอยเท้าค่ะซอยเท้า ทำสวยผู้หญิงมีทำสวย ยกขาให้สูงลูก ชกชก ต้นกล้าครับต้นกล้าทำดีๆหน่อย ชก ชก ชก
โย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 โอ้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 ไอ้ยกยกชกยกชก
ชกชก
เอ้า ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ยกมือขึ้นสูง
ชกบนชกบน
กำมือยกขึ้นสูงค่ะ
ชกข้างบน
เฮ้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 อ้าวเอามันกันละ
ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
บางคนไม่เอาท่าเอามันอย่างเดียว ดูคุณครูลูกดูคุณครูค่ะ
ชก ชกข้างบน
น้องขิงขาน้องขิงขาน้องขิงออกกำลังกายก่อนค่ะ
หนาวก็มี
เดี๋ยวแม่ให้ ยกก่อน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 
ซอยเท้าลูกซอยเท้าซอยเท้า
ยกก่อนยกก่อนค่ะ ยกก่อน เอาใส่ละ
ต่อไปกางแขน
เออเออเออ
ชึบ
เฮึบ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 กางแขนหน่อยกางแขนหน่อยค่ะอ้อยตาล กางแขนลูกกางแขนค่ะ ยกแขนกางแขนออกกางแขนออกแขนจะได้ออกกำลังกายแขนจะได้แข็งแรงนะคะเวลาเขียนหนังสือจะได้เขียนได้สวย อาจจะได้มีแรงนะคะเวลากระโดดเวลาเดินร่างกายจะได้แข็งแรง
เป่าคุณเป่าเอาเหนื่อยแล้วเหรอเอาเร็วเร็วเร็ว ทางนี้เป็นไงทางเนี้ยเอาเร็วเร็วเร็ว ชึบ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  ซอยเท้าลูกซอยเท้า ซอยเท้าซอยเท้าเร็ว อ้าวเร็วเร็ว ดูคุณครูครับดูคุณครู ขาด้วยขาด้วย กอด จะตีกัน
โยกค่ะโยกค่ะน้องขิงโยกค่ะ
คุณครูเห็นไหม ซอยเท้าลูกซอยเท้า สะบัดมือสะบัดมือ